สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนูสมูทตี้มะยงชิด ท็อปด้วยวิปชีสนุ่มๆ หอมมันกินคู่กันอร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ วันนี้มาแชร์ให้ 2 สูตรเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะคะจะมาทำในส่วนของตัววิปชีสเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ซึ่งก็จะทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ จะใช้เป็นผงครีมชีสสำเร็จรูปค่ะ จะใส่ไปที่ 3 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำเย็น 30 ml ใช้เครื่องตีฟองนมนะคะ มาคนผสมให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันดีแล้วต่อไปก็จะเพิ่มความหอมมันอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น โดยการที่จะใส่เป็นตัววิปปิ้งครีมนะคะ ซึ่งจะใส่เป็นวิปปิ้งครีมของ ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ Topping ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมที่มีรสชาติครีมนม หอมมันนัวหวานนิดๆนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยค่ะ อร่อยมากไม่เลี่ยนแล้วก็เข้ากันได้ดีกับเครื่องดื่มเลยนะคะ จะใส่ไปที่ 25 ml จะนำมาตีเป็นวิปครีมท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มหรือจะใช้เป็นกระบอกอัดแก๊สก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะใช้เป็นเครื่องตีฟองนะคะ มาตีให้ขึ้นฟูอีกครั้งหนึ่ง ตีไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีลักษณะข้นเหนียวขึ้น แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นจะทำแบบนี้อีก1แก้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำ2สูตร2แก้วค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะพักในส่วนของตัววิปชีสนี้ไว้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปปั่นตัวมะยงชิดกันต่อเลยค่ะนำโถปั่นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสูตรแรกก่อนเลย ก็จะเป็นมะยงชิดปั่นธรรมดาเลยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของมะยงชิดค่ะ วันนี้เราใช้มะยงชิด4ลูกนะคะ ลูกจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ถ้ามะยงชิดลูกเล็กใช้ประมาณ 5 ลูกก็ได้ค่ะ หรือจะใส่ตามชอบก็ได้ ใส่มากใส่น้อยเนาะ แต่ว่าถ้ายิ่งใส่เยอะก็จะยิ่งทำให้รสชาติมีความหอมเข้มข้นอร่อยมากยิ่งขึ้นนะนำมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ควานเม็ดออกค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปในโถปั่นเลย จากนั้นก็ตักน้ำแข็งแก้ว16 ออนซ์พูนแก้วแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย แต่ถ้าไม่ได้ท็อปด้วยวิปชีสนะคะ ก็ตักเพิ่มไปอีก1ตักนะ จากนั้นก็จะเพิ่มความหวานนิดหน่อยนะคะ จะใส่เป็นน้ำเชื่อม 30 ml ความหวานนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับตัวมะยงชิดเลยค่ะ แต่ละลูกจะมีความหวานความเปรี้ยวที่ต่างกันนะคะ ยังไงก็ไปปรับรสชาติความหวานตามชอบได้เลยนะ แล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อยปลายช้อนชาแบบนี้ค่ะ จะช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนผสมมีแค่นี้ จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลย พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปเทใส่แก้วได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะเทใส่แก้วเดี๋ยวเราจะขอใส่เป็นตัวมะยงชิด หั่นเป็นชิ้นเต่าเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปด้านล่างก่อน เพื่อเพิ่ม texture ความหอมหวานความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ตามชอบได้เลย จากนั้นก็นำมะยงชิดปั่นที่เราปั่นไว้นะคะ มาเทใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ จะใส่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ด้านบนเดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัววิปชีสด้วยค่ะ ก็จะนำวิปชีสที่เราตีไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ มาเทใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ด้านบนก็จะ top ด้วยมะยงชิดสักนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นสูตรแรกนะคะ ก็จะพักแก้วนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราไปทำสูตรที่ 2 ต่อกันเลย สูตรที่ 2 นะคะ เราจะเพิ่มความหอมมันมากยิ่งขึ้น โดยการที่เราจะใส่นมข้นแล้วก็ตัวครีมเข้าไปด้วยค่ะ ก็นำโถปั่นมาเลยเหมือนเดิม เป็นโถปั่นที่เราปั่นแก้วเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็นำมะยงชิดค่ะเหมือนเดิมค่ะ 4 ลูก เทใส่ลงไปในโถปั่นได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์พูนแก้วเหมือนเดิมค่ะ เทใส่ลงไปได้เลยจากนั้นนะคะเราจะใส่นมข้นหวานแทนน้ำเชื่อมค่ะ ก็จะใส่นมข้นหวานไปที่ 35 ml ถ้าใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะ จากนั้นก็จะเพิ่มความหอมมันโดยการจะใส่เป็นครีมเมอร์ค่ะ ซึ่งครีมเมอร์ที่ใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นของ ไอซ์ฮอท ออลเพอโพส ครีมเมอร์ Concentrate ตัวนี้จะเป็นครีมเมอร์สูตรเข้มข้นนะคะ เราจะใส่แทนนมข้นจืดเลยค่ะ จะใส่ไปที่ 20 ml ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นี้ก็เข้มข้นหอมมันแล้วค่ะ นอกจากจะใส่ในเครื่องดื่มพวกชากาแฟโกโก้แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาใส่ในพวกเมนูผลไม้แบบนี้ได้เหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งสามารถใส่ได้กับทุกเมนูเครื่องดื่มเลยนะคะ โดยที่ไม่ไปกลบกลิ่นวัตถุดิบต่างๆในเครื่องดื่มเลยค่ะ แถมยังช่วยดันรสชาติของเครื่องดื่มให้มีความอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเกลือค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลย พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวมะยงชิดหั่นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปด้านล่างก่อน จากนั้นก็นำที่เราปั่นไว้นะคะ เทใส่ลงไปได้เลย เราสามารถนำวิปชีสที่เราทำไว้นะคะ มาตกแต่งแก้วแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ค่อยเทใส่ลงไปด้านบนแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ตกแต่งด้วยมะยงชิดด้านบนแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลย และนี่เลยค่ะ ก็ได้แล้วทั้ง 2 แก้ว 2 สูตรนะคะสำหรับเมนูมะยงชิดปั่น top ด้วยวิปชีสนุ่มๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวมะยงชิดปั่นนะคะ เขาก็จะมีความหอมหวานเปรี้ยวนิดๆนะคะ ไปกินคู่กับตัววิปชีสที่มีความหอมมันเค็มน้อยๆเป็นรสชาติที่ตัดกันแล้วก็อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย และถ้าใครนะคะที่สนใจตัววิปปิ้งครีม ไอซ์ฮอท เบเวอเรจ ทอปปิ้ง แล้วก็ตัวครีมเมอร์ของ ไอซ์ฮอท ออลเพอโพส ครีมเมอร์ คอนเซนเทรต ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่มได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ใน Shopee Lazada ก็มี หรือจะเป็น Line My Shop ก็ได้ค่ะ สามารถสแกน QR Code ตามนี้ได้เลย โดยยังไงจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ให้อีกทีใต้คลิปแล้วกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ